สวัสดีครับ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุพรรณบุรี ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สรุปข่าวประจำวันที่ 24 พฤษภาคม 2564 วันที่ 17 พฤษภาคม 2564 เวลา 9 นาฬิกา สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุพรรณบุรี จัดกิจกรรมสร้างความเข้มแข็งชมรมแรงงานนอกระบบครั้งที่ 1/2564 ณ เทศบาลตำบลบ้านโค้ง อำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรี และศึกษาดูงานณกลุ่มทอผ้าฝ้ายมัดหมี่ บ้านทุ่งดินดำ หมู่ที่ 4 ตำบลบ้านโค้ง อำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรี มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมจำนวน 20 คน ทั้งนี้การจัดกิจกรรมอยู่ในมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดต่อเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ของจังหวัดสุพรรณบุรีอย่างเคร่งครัด วันที่ 18 พฤษภาคม 2564 เวลา 9 นาฬิกา นายคันชิตมโนวรางกูล สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุพรรณบุรี พร้อมด้วยข้าราชการและบุคลากรจำนวน 16 คน ดำเนินการตามนโยบายการป้องกันและการแก้ไขปัญหายาเสพติด เพื่อให้ข้าราชการและบุคลากรทุกคนมีคุณภาพชีวิตที่ดี สร้างจิตสำนึกที่ดีในการดูแล เฝ้าระวัง ป้องกันตนเอง และเพื่อนร่วมงาน ไม่ให้เกี่ยวข้องกับยาเสพติด เป็นตัวอย่างที่ดีแก่นายจ้าง ลูกจ้าง รวมถึงประชาชนทั่วไป ให้สถานที่ทำงานเป็นพื้นที่ปลอดภัยจากยาเสพติด พร้อมทั้งตรวจหาสารเสพติดข้าราชการและบุคลากรในหน่วยงานทุกคน โดยได้รับความอนุเคราะห์จากเจ้าหน้าที่สำนักงานป้องกันจังหวัด ศูนย์อำนวยการป้องกันการปราบปรามยาเสพติดจังหวัดสุพรรณบุรี ในการตรวจหาสารเสพติดประเภทเมทแอมเฟตามีน เคตามีน และกัญชา ผลปรากฏไม่พบข้าราชการและบุคลากรในหน่วยงานเกี่ยวข้องกับยาเสพติด และวันเดียวกัน สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุพรรณบุรี มอบหมายให้นางสาวสายสมรสารวน นางสาววันดีจันทวงศ์ และนางสาวนายนาลื่นโพวงศ์เข้าตรวจสอบส่งเสริม สถานประกอบกิจการเพื่อจัดทำมยส และเชิญชวนเข้าร่วมโครงการโรงงานสีขาว และดำเนินการรณรงค์ส่งเสริมสถานประกอบกิจการกลุ่มเสี่ยง เรื่องมาตรการเฝ้าระวัง และป้องกันการแพร่ระบาดของการติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ดังนี้ 1. บริษัทเจียมพัฒนาพลังงานอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด ประกอบกิจการผลิตมอเตอร์ไฟฟ้า มีลูกจ้าง 45 คน 2. บริษัทม้าขาวยั่งยืนจำกัด ประกอบกิจการรับซื้อพืชผลการเกษตร มีลูกจ้าง 47 คน ต่างด้าวสัญชาติพม่า 6 คน 3. บริษัท CPF ประเทศไทยจำกัดมหาชน ประกอบกิจการเลี้ยงสุกรขุน มีลูกจ้าง 45 คน 4. ห้างหุ้นส่วนจำกัดมาศศรีจักรกล ประกอบกิจการรับเหมาก่อสร้าง ผลการดำเนินการ มีสถานประกอบกิจการจำนวน 2 แห่ง เข้าร่วมจัดทำมยส สถานประกอบกิจการจำนวน 1 แห่ง เข้าร่วมโครงการโรงงานสีขาว วันที่ 19 พฤษภาคม 2564 เวลา 9 นาฬิกา นายคันชิต มโนวรางกูล สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุพรรณบุรี มอบหมายให้นางสาวสายสมร สารวน ตำแหน่งนักวิชาการแรงงานชำนาญการ และนางสาวทิวาพร พรหมมาศ ตำแหน่งนักวิชาการแรงงาน เข้าร่วมกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ ตามโครงการรวมพลังแห่งความภักดี โดยอาสาสมัครแรงงาน ร่วมใจอาสาพัฒนาบ้านเกิดจังหวัดสุพรรณบุรี ประจำปี 2564 โดยการทาสีห้องน้ำ ณ วัดสบเพิง อำเภอบางปะมา จังหวัดสุพรรณบุรี โดยมีนางจารุณี เขมรังสี แรงงานจังหวัดสุพรรณบุรี เป็นประธานในพิธี วันที่ 20 พฤษภาคม 2564 เวลา 9 นาฬิกา นายคันชิต มโนวรางกูล สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุพรรณบุรี มอบหมายให้นางรุ้งทอง สมบัติเจริญ ตำแหน่งนักวิชาการแรงงานชำนาญการ เข้าร่วมโครงการเตรียมความพร้อมแก่กำลังแรงงาน แนะแนวอาชีพผู้ที่ไม่อยู่ในระบบการจ้างงาน เพิ่มอาชีพ เพิ่มรายได้ ณ กลุ่มอนุรักษ์วัฒนธรรมชาติพันธุ์ลาวเวียง หมู่ 3 ตำบลบ้านโค้ง อำเภอเมือง จังหวัดสุพรรณบุรี โดยมีพันจ่าอากาศเอกสุพจน์ สมพงษ์ จัดหางานจังหวัดสุพรรณบุรี เป็นประธานในพิธี มีผู้เข้าร่วมอบรมจำนวน 20 คน